เทลงไปก่อน ส้มตำปูม้ากุ้งสดจ้า เอาคือแซ่บ ปลาร้านัวดีดิ ปูสดพร้อมได้นี่บ่แม่นปูฟิต มื้อนี้เป็นสาวน้อยเปียกน้ำมากินตำหุ่ง จุ้ง ว้ายตำบักหุ่งไอ้แซ่บๆ ร้านประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิม อยู่ในเมืองกาญนี่แหละพี่น้อง ใส่เส้นบักหุ่งมาหน่อยๆนึงเด้อ นี่ หลายเติบ หลายๆคนอาจจะถามว่า เบิดหนึ่งจักบาท 300 สั่งแบบพิเศษ ปกติปูม้ากุ้งสดเขาขาย 200 อันนี้บอกว่าเพิ่มปูเพิ่มกุ้ง เป็น 300 บาท ชอบ ปูไหม มากินตำหุ่ง เส้นบักหุ่งกรอบดีดี ใส่บักถั่วพร้อม กุ้ง ปูใส่บ่ใหญ่เด้แต่ว่าสดแหม นี่มากินอันนี้มัน เขาเอิ้นอิหยังมันบ่ จักมันจักไข่ดอก นี่ ร้านนี้แซ่บบ่แพ้ตำเองเลยเด้อ ถ้าขี้เกียจตำเองก็จะไปซื้อร้านนี้แหละ เวลาอยากกินตำบักหุ่ง ไอ้บ่มีปูมาไง คือจะกินปูมา ก็เลยต้องไปซื้อ อีปูเนื้อหลายๆ อันนี้ผักยังบุแซ่บๆ กุ้งตัวไม่ใหญ่มาก กะร้านบ้านๆนะพี่น้อง ก็พอกินได้อยู่ ฉ่ำ จึง น้ำย้อยปกๆอยู่บัดนี้ อยู่ดีๆก็บึ้มบ้ามมาฝนก็ได้ แซ่บ เพิ่นใส่บักเขือเคี่ยให้หลายๆ <laughs> แซ่บ <laughs> ทั้งกินทั้งเผ็ด ใส่เส้นบักหุ่งหน่อยบ่ มันคือเป็นเบิดเร็วๆ มีขี้มูกละ เบิดแล้วไปเนี่ย คือเบิดเร็วแถวบ้านนี่อิ่มอยู่ เบิดแล้วก็เศร้า หาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เพจพี่น้องคะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้าบ๊ายบาย